อย่าไม่ใจคระะไม่ต้องไปเบ่งท่อให้เกินไปแต่ให้สภาวะที่เราจะต้องเห็นเห็นได้ติดเนี่ยมันชัด <c oughs> อย่าให้มันเรือนลางถ้าเราไม่สติดีเนี่ยแล้วก็สมาธิดีจิดมันไม่คิดหลายเรื่อง แล้วพองรุบถพงแต่ชัดถ้ายังคิดอะไรหลายอย่างหลายเรื่องรวมกันแล้วสมาธิมันจะหมดสติไม่ดีพองรุบยังไม่ชัดตังใจเข้าไม่เคยออกเคยช้าเราค่อยๆทำไปมันก็แกว่งจิตก็แกว่งไปแกวงมา แล้วก็จิตคิดหลายเรื่องบางทีพอสมาธิดีมันจะสังเกตได้ว่าคิดจะเริ่มออกจะคิดอะไรเรื่องที่ผ่านมาเรื่องที่ผ่านมานั้นถ้าเป็นเรื่องหนักมันจะคิดก่อนถ้าเป็นเรื่องเบา <c oughs> มันจะคิดทีหลัง บางครั้งเนี่ยข่าวสมาธิดีขาวสติจะคิดซ้อนมันจะมีเรื่องซ้อนขึ้นมาเรื่องซ้อนนี่คือหมายความว่าเรื่องที่ครั้งอดีตมันจะซ้อนผุดขึ้นมาทำให้เราเสียสติทำให้ขาวสติไปไม่เจียแล้วก็ทำให้เรากำหนด ไม่ได้กําหวะจะบางคือกำหนดพ้องหนอลุบหนอบางทีมันจะหนักและมันจะวูบกบางครั้งมันจะเบาและบางครั้งเนี่ยกำหนดพ้องหนอลุบหนอกำหนดได้พ้องหนอลุบหนอ แต่อีกจิดดวงหนึ่งเนี่ยมันออกไปคิดมันไปคิดปาถะคิดอะไรอ,อะไรต่างๆที่เราได้กังวลอยู่มันจะคิดได้จิตมันก็พองหนอยุบหนอไอจิตมันก็คิดมันอาการเดินกลมๆเราเดินเดินไปเนี่ยมันก็คิดเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติของจิตต้องคิดตลอดลการ ไอ้นัางเนี่ยมันจะเป็นธมาที่อยู่ตลอดไม่ได้มันทำไมต้องคิดเขาไหวส้สติจะดียังไงมันก็ต้องคิดแต่ทำมาถึงจะดีล่ะถึงจะไม่คิดขอเยนพรพู่น้องทุกคนว่าต้องเข้าขั้นสูงมันจะไม่คิดอะไรมันจะดิ่งอยู่ที่เรายังต่ำ หรือเรายังอยู่ในระหว่างคิดสับสลายไปมาเสมอมันจะคิดลาลบอะไรอะไรต่างๆออกมากำลมงทำนะแต่หากว่ามันสับสนไม่รู้อะไรเป็นอะไรขนาดกำหนดมันสับสนให้กำหหดว่ารู้หนอรู้หนอให้สังตีให้ได้ก่อนคือเล่นปีนี่ พอตั้งสติได้แล้วเนี่ยค่อยกำหนดต่อมันงั้นสับสนต่อสับสนไปน,นั่งตลอดกระทั่งโมองเนี่ยมันจะไม่เกิดอะไรมันมจะไม่เกิดสภาวะธรรมเราต้องต้องทําให้มันติดต่อกันไปถ้าเราไม่ทาติดต่อไปแล้วเนี่ยมันจะสับสนและสภาวะมันจะไม่เกิดสภาวะตัวนี้คือเกิดจากญาณ ที่มาเป็นสภาวะเป็นขั้นตอนของเขาที่ออกมาเป็นขั้นตอนก็ให้กำหนดอย่างนั้นอันนี้ยากมาก <c oughs> ไอ้ที่เราที่บอกว่าจะให้คิดมันอยู่ที่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันจะต้องคิดโน่นคิดนี่อะไร,รปาระแต่จะคิดอะไรก็ตามนะเอาติยาย่งแยกเข้าไปก็จะแยกโดูการโดยการกำหนดคิดหนอ ปอลิ้นปีเนะี่ยไม่ใช่เราทําพองหนอรูปหนอตะพึ่แต่ไม่อะไรก็ไม่คิดไม่จะกําหนดไม่ได้หรอกนะการกําหนดเนี่ยกําหนดเิษเนี่ยเพื่อต้องการให้เราไม่ลืมไม่หลงเท่านั้นทาไมลืมไม่หลงเกิดขึ้นไอ้สตีดีแล้วไอ้จศษเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคิดว่าเอ,อ้ยเราทําแล้วไม่ได้ผล มันไม่เป็นสมาธิมันก็คิดนอ,นอนขึดนีแต่ปัญหามันมีอยู่อันหนึ่งคือมันคิดอะไรเนะี <c> ่ย <oughs> เกิดขึ้นแล้วนะเนี่ยเ้าก็ติตามเลยเตือตามคดอการคิดหนอคิดหนอคิดหนอ,หนอมันอย่างเดินตรงกลมเหมือนกันมันก็เป็นเหมือนกันนั่งอันเดียวกันเราก็าติตามแล้วเราให้มัน สมาธิมันดิ่งอยู่ตลอดเวลาเป็นไะม่เป็น,น,นดา่า้ามันเข้าขัน้นสูงเข้าขั้นมีสภาวะเกิดขึ้นจิตก็จะดิ่งลงไปดิ่งมีแต่สมาธิมีแต่สมาธิก็หมายความวาดิ่งอยู่เฉยๆไม่ไดมีเกิดขึ้นแสดงว่าเรามีสมาธิมากไปแต่ขาดสติ วิธีทำยังไงต้องให้ถอยสมาธิออกถอยสมาธิออกให้ยักสติไปวิธีทำทำยังไงก็ทำรู้หนอรู้หนอรู้หนอรู้เหตุการณ์ในชีดนั้นพอรู้เหตุการณ์ไปแล้วไอสมาธิมันจะถอยจะจางออกไปจะจางออกไปก็ยักสติเข้าไปคือการคิดหนอถ้าทำอย่างเงี้ไม่ใช่ว่า ไม่มีการกำหนดอะไรเลยเราจะไม่รู้อะไรนะก็ขอฝากไว้อตรงนี้ยากหน่อยเราต้องค่อยๆรู้ไปค่อยๆละเอียดเพราะว่าจิดนี่ละเอียดออนมากแล้วก็ทำเรา,าเราก็ไม่รู้จิตมันไม่อยู่ที่แบบนะี้จะให้มันอยู่ดึงไปสักห้านาทีมันก็เป็นเรื่องยาก อย่างนี้เดี๋ยวจะเข้าใจผิดคือว่าเราทําไม่ได้ผลขอที่จริงได้ผลเป็นการสะสมไว้เพียงเล็กเพียงน,น้อยแล้วเราก็กาหนดจิตตั้งสติไว้ตรงนี้สาคัญมากตอนละเอียด้าละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปแล้วเราถึงจะรู้จริงว่าอะไรมันเกิดก่อนเกิดหลังเกิดขึนะ้นแล้วตั้งอยู่ไหมมันจะดับไปตรงไหนเก่งขวายางนอข้าอย่าง,นอ,าอางนอให้จะข้าย ถ้าทมาที่ดีสติดีมันจะรู้เลยว่าเนี่ยไอ้จิตกำหนดเนี่ยมันดับตรงไหนซ้ายย่างหนอดับตรงไหนขวาย่างหนอะจิตมันจะดับไหมดับอย่างไรเกิดดับเกิดดับมันัวไวมากทําให้เราไม่รู้ถ้าเราละเอยียดเข้าไปจะรู้จับมันได้จับติดได้มันตีให้ใจเข้าคหเคยออกองหนอ ลูหนอบางทีสมาธิดีนะมันจะวูบแต่จับไม่ได้ว่าะมันวูบตอนพองแล้วต่อนหยุดตรงนี้สําคัญมันการเผื่อเกิดขึ้นถ้าการผู้ดเกิดขึ้นอย่างนั้นให้ก็หมดลู่ทำลูหนอลูหนอลูหนอพอลู้สติดีแล้วเข้าขัาน้นมันจะจับได้เลยมันวูบตรงไหนแล้วพองหนอ ยุบหนอเนี่ยพองหนอไม่กี่ระยะมันจะเป็นขั้นตอนไหมยุบหนอมันจะไม่กี่ระยะมันเป็นระยะเดียวหรือสองระยะตอนนี้ถ้าละเอียดอ่อนจริงๆแล้วก็สมาธิดีจะจับได้ว่าพองไม่กี่ระยะยุบไม่กี่ระยะเราก็จะได้รู้ตอนนั้นถ้า,าว่าเราวฝึกยัง หยัดบดยู่ยังไม่ละเอียดพอเนี่ยมันจะกลับไม่ได้ว่ามันระยะยังไงพองหนอมันจะระยะตรงไหนยุบนอให้ไม่ได้จังหวะพอได้จังหวะแล้วให้จะยา,าวๆแล้วเราจะรู้เลยว่าพองไม,ม่กี่ระยะยุบไม่กี่ระยะในตรงนี้สําคัญมากอ๋อที่เรีน้อแต่ก่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเวลาเราจำกัดตอนนี้เดี๋ยวก็ไปสิบเอ็ดโมงตอนบ่ายก็เชื่อเวลามากหน่อยก็เ,เอาเีลาระยะทวลาชั่วโมงก่อนเดี๋ยวก็เดินตรงกลมเอาหนึ่งชัง่วโมงนั่งหนึ่งชัง่วโมงก็สามโมง เราอาภัยอย่างตปก่อนนี้กรสขับสนพยายามให้ใจเยาวๆนะใจเยาๆมันอึดอัดหน่อยถ้าถา,ถามันหายอึดอัดกะเบาพอเบาแล้วก็ถึงจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรตอนหนักเนี่ยเราไม่รู้อะไรตรงไหนอย่างไรสภาวะจะเกิดขึ้นตรงไหน,นเรามีสังเกต ก็เต็ดีแล้วก็เป็นคนเป็นคนละเอียดนะคนสังเกตตัวเองและเข้าใจตัวเองว่าอะไรเป็นอะไรตัวเองเป็นอย่างไงจะรู้ขึ้นมาโดยปัจจจตังไม่ต้องมีใครบอกอะแตรงนี้สําคัญมากถ้าเรารู้ใดขั้นนี้นะเป็นขั้นที่ละเอียดอ่อนแล้วทําให้เราขยันทำให้เรารู้เหตุการณ์ของชีวิต ผิดถูกประการใดเราจะได้รู้ตัวเราเองจะไปโทษคนอื่นเขาผิดมาทีแล้วทําผิดล่งเลยก็ไม่รู้ตัวเราว่ามันผิดถูกประการใดตรงนี้สําคัญมากทําให้มองคนง่ายไร้ไปหมดเลยกับตัวเองถูกต้องแท้เกิงตัวเราทําผิดมามากเลยไม่รู้ตัวเองนะอันนี้ก็ได้เวลาแล้วอะจะได้เดินตรงกลมมันต่อไปดูจัดการเลย มาในวันที่สองขอให้แง่คิดทุกคนว่าพระบุทธเจ้าสอนให้เราดูตัวเองที่แล้วปฏิบัติเนี่ยเรามาดูตัวเองเพื่อตอนพัฒนากายพัฒนาจิตตั้งสติอารมณ์ ต้องทนทุกข์กัทรมานแสนเจ็บยากลำบากเราจะได้ว่าโอ้ทุกข์ของเราเนี่ยเป็นอย่างน้รหนอแล้วทุกข์ของคนอื่นจะเป็นอย่างไรคนที่ไม่เคยปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยจะไม่รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างไรความทุกข์อย่างแสนสาหัสพระพุทธเจ้ากงสอนให้เรามีปัญญา <c oughs> ทุกข์นี่อ มันเหลือจะ่ทนเราเดินจงกรมมันก็ปวดเมื่อยทั่วสุลักษณ์กายแล้วเราก็จับดูที่ทุกข์เกิดกำหนดว่าปวดหนอแล้วเจ็บก็พุ่งผ่านไปที่อื่นจิตใจของเราเนี่ยถ้าดูในส่วนลึกแล้วมันจะเข้าข้างตัวเองมันก็ไม่ไปเข้ากับคนอื่นเ้า ถ้าท่านผู้ใดไม่เคยปฏิบัติกรรมาฐานไม่จะเรียนวิชาการเรียนธรรมะอย่างเดียวแล้วจะไม่รู้จริงเลยกลายคนรู้มากขาดสติข,ขาดปัญญาขาดความรู้ที่แน่นอนความรู้จริงก็คือเนี่ย,ม,ยมาเจริญกรรมฐานต้องรู้จริงแน่นอน รู้จริงแ,แล้วเราจะได้แก้ไขความจริงเป็นอย่างไรแกต,ตมาต้องกล่าวมาเป็นเวลานานก็คือว่ารู้จริงหายยากรู้มาครั้งอะไ่เนี่ยเรามานั่งมันก็มีทุกข์ปวดเมื่อยไปหมดปวดะฉพละากายทุกตัวนั้นเนี่ยเราแก้ยังไงก็กำหนดทุกหนอปวดหนอเมื่อยแล้วก็ต่างสติอารมณ์ไหม เราจะได้รู้ว่าอ๋อมันทุกข์แค่ไหนเข้าไปถึงจิตใจเราอย่างไรเราแก้ทุกข์ตรงนี้ได้แล้วเราจะรู้ทุกข์ของคนอื่นนั่นเราก็เป็นโลกกลายโลกจิตโลกจิตมันสำคัญมากจิตนี่มันพุ่งพลาดมันเข้าข้างตัวเองก็ขอเจริญพรให้ท่านทั้งหลายไปสังเกตคนได้หลายคน หมอแพทย์เขาก็กลัวว่าไปโรคสมองเป็นโรคสมองฟอพูดมากลามตามไปไป่ายหมอโบราณก็บอกไปโรคประสาทประสาทไม่ดีแต่พระบุทธเจ้าท่านจะทายไว้ชัดเจนมากคนนั้นมีทุกกายทุกใจอวัยวะไม่ตั้งอยู่ความปกติ เพราะฉะนั้นพูดมานานแล้วต้องพ่อพูดซ้ำจิตไม่สงบก็มีแปดอย่างนี่สมาธิไม่ไม่มีเกิดไม่ได้ก็ไม่เจิดอย่างมีไม่พอตะเกียตะกายมันก็ไม่สงบแล้ววุว่นวายตลอดใช้เวลาว่างเกินไปจิตจะต้องคิดใด้เรื่องเร็วๆคิดใ้เรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นลาว ใช้เวลาว่างเพราะฉะนั้นอย่าให้อยู่ว่างใช้จิตให้มีงานคือกรรมฐานงานการหน้าที่ของเราก็คือกรรมฐานนี่หล็กจะได้รับผิดชอบตัวเองนะรับผิดชอบการงานที่เรามีไม่จะขยันนอกหน้าที่การงานมีชัดเจนมากถูกเบียดเบียนจิตใจจิตเราก็ไม่สงบ วัยวะไม่ต่างอยู่ความปกติาตาทั้งสีขาดไปเราจะมีโครคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นจิตท่านจะไม่สงบประการที่ห้าโรคประจําตัวจะเป็นโรคร้ายโลคดดีก็มีประจําตัวจิตท่านจะไม่สงบประการที่หกถึงวัดล้อมดึงไปทางชั่วอันนี้ได้จะกรรมฐานาทั้งหมด ไปไปอยู่ในวงซึงวัดล้อมมอันหดีก็ดึงไปทางทางทั่วทั้งได้หนักเข้าเราก็ต้องตามเขาไปทางชั่วหาความสงบในชีวิตไม่ได้เลยประการที่แจกครอบครัวความสุขทะเลาะกันตลอดบางบ้านทะเลาะกันไม่มีความเข้าใจกันบ้านนั้นไม่สงบเลยตลอดทั้งลูกหลานแปดมัวเมาเอบยมุกหาความสงบสังคมจิตไม่สงบ <c oughs> นั่นคือกานสืบพลังสุบขังสุขขึ้นกว่าความสงบไม่มีแล้วก็่ือเราทําเนี่ยมันเป็นความสงบแต่จิตไม่เป็นทํามาทึงก็มาอยู่เจตดกาลคือ <c oughs> ว่าความสงบเนี่ยมันเป็นความสุขแต่เราวุ่นวายพุ่งพลามนะันเป็นความทุกข์ทุกข์กายทุกข์ใจถ้าจิตสงบลงมาหลาย กายก็เป็นสุกจิตก็ไปตกโรคหายไข้ไเจ็บก็หายไปด้วยอย่างน่าอัศจรรย์จิตไม่เป็นสมาธิก็เหนื่อนั่งไม่ถูกว้ธทีทำอารมณ์ไม่ถูกต้อง <c oughs> สองจิตตกกังวลกังวลโน่นกังวลนี่มากมายหลายประกายเลยก็จิตไม่เป็นสมาธาิเหนื่อยใจ ไอ้คนเหนื่อยกายเดี๋ยวก็หายเหนื่อยใจไม่หายเหนื่อยใจนี่หมายความว่าไงแหมมันมีเรื่องมากแล้วเราเอาเอา,เอาทุกมาใส่ใจเอาทุกมาใส่วันที่หัวใจทั้ง,งจิตใจจิตใจก็เหนื่อยเหนื่อยอ่อนเพลียไปหมดกระทั่งที่ไม่มีโรคอะไรเลยเป็นโรคใจไปเลยเนี่ยอันเนี้ยจิตท่านจะไม่เป็นสมาธิเหนื่อยใจ มีความหมาย4โรคประจําตัวอโลคยาปรมาลาพาคุณไหนมีโรคคนนั้นไม่มีลาบโรคประจําตัว3วันดีอวันไข้เขาโรงพยาบาลไม่พักสมาธิไม่เกิดทําไงก็ไม่เกิดก็ไม่ได้เคยฝึกมาก่อนอาการที่5้าค้าเกิด6โทษะเกิดจิตท่านจะเป็นสมาธิไม่ได้ มีทั้งราคามีทั้งโทระแล้วก็อคเจ็ดอารมณ์กระทบอย่างแรง่าจะทําสมาธิไม่ได้เลยถ้าเราไม่ป้องกันเราไม่มีจิตสงบไม่เคยฝึกมาเลยไม่รู้ตัวทุกแท้อารมณ์มากระทบอย่างแรงนรเ,เรงนีเ้ย,ย,ะยจะวุ่นวายไปมากมายไหนเลยล่ะสมาธิในการทํางานก็เหม่นสมาธิในการคิด ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของเราก็ไม่มีด้วยอย่างนี้เป็นตอนขอขอฝากไว้เรามาเนี่ยหน้าบันโชคดีนนะเนี่อาตมาพูดกันก่อนนะเลือกเกิดเลือก,อกตายไม่ได้ตอนเลือกค่าความดีได้ทุกนาทีและวิน,นาทีเรายังฆ่ากันไม่ได้เลือกได้แต่เกิดเลือกไม่ได้ ท,ท่านจะตายตรงไหนท่านจะรู้ไหมท่านจะเลือกว่าตายจะตายที่บ้านตูกบ้านว่าอย่างเหมือนเ,เ,เทหะขาดกรหาดอย่างใหญ่โตแล้เราก็ต้องไปตายกลางถนนไปตายในน้ําไปตายในห้องน้างําบังได้เวลาที่มีประโยชน์ในชีวิตท่านนี่แหละมันเลือกมาอย่างนี้แต่พิธีเลือกที่้างความดียุดมิาทคือทอง เกิดการเดินจงกรมนั่งกรรมฐา,านดูตัวเราอ่านออกบอกได้เต็มเราจะได้ใช้จิตของเราเนี่ยเป็นปัญญาเอาไปบริหารงานของเราเอาตัวปัญญาเนี่ยอาไป,บ,าารไปบ,รบริหารหน้าที่และรับผิดชอบท่านจะเกิดปัญญางานการก็จะเจริญรุ่งเรืองวัตนากาพรได้แน่นอนสดุดไม่มีอะไรดีกัาน,นี่แนละ้ว ทั้งหลายโชคเลยที่เราจะมาทำธรรม,รมาถิภาวนากันนับว่าโชคดีแล้ว้าคนไหนไม่สนในเรื่องความดีอันนี้ท่านจะไปสนอะไรจะไปทําอะไรที่จะได้จะไปท่องหนังสืออะไรต่้ามาพูดมานานๆเนนะี่ยวิชาทางโลกด้วยเงี้เลี้ยนไมร่จจรู้จะกรอบล็อกไปมีหลายสาขาปริญญาโทก็ร้อยสาขามากมายมือจาสาขาไหน เรียนไม่รู้จะจบเพราะโลกนี้คือพบตรมใหญ่กว้างไพศาลวิชาทางธรรมปฏิบัติทมเนี่ยเรียนแล้วทำเลยปฏิบัติเรื่อยจนทำนานกระพบ่านตดุดสำเร็จแห่งความสุกกระพบพานุดอันนี้ แต่วิชานั้นเราเรียนแล้วก็ช่วยเราไม่ได้แต่ก็ไม่จบเท่าด้วยวิชาปฏิบัติทมเรียนแล้วปฏิบัติเรียนแล้วปฏิบัติเรียนแล้วปฏิบัติทําให้ชัดเจนกระพบระจบประสอบสุขทุกข์จกเลยบอกให้ชัดเจนชีวิตเราจะเป็นแก่นสารแน่นอนะัะนั้นขอเจริญพรอ,อ,อัตมาเนี่ยถ้าไม่ได้จเจริญกรรมฐานมาตั้งแต่บวชใหม่ๆมา นั่นแหละไปเดินผู้ดวงมาเนี่ยเราคงตายไปแล้วคอหักตายแขนหักขาหักตายเป็นคนพิการตายนนเนี่ยเนี่ยฟ้าพายธรรมชาติลงโทษคือเราสบานกับยายไว้เสียสละเราก็ตายไปแล้วแต่เรายังมีความดีแก้กับร่ายกายดีได้เพราะฉะนั้นเราทั้งหญิงทั้งชายนะ อย่าไล่ความหมายคายจริงหยยุ่แฉให้ใหพยายามหาตัวมุ่งหมายอันนี้เข้าสู่ตัวเราเหนื่อยยากยังไงไม่เป็นไรต้องอทนนะปวดจะตายน้ำน้ำน้ำตาจะไหลก็ต้องทนกันไปพอเร,รู้จริงซะแล้วไม่มีปัญหาเลยนะก็จะแก้ปัญหาได้รู้จริงคนที่รู้ไม่จริงเนะี่ยแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย แก้ปัญหาซรำมารยเข้าตัวเองคนเราทั้งมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องวุ่นวายกันทนสังคมทุกวันนี้ถ้าเรามีปฏิบัติดีเนี่ยปฏิบัติชอบประกอบเิตการงานเราจะดีทั้งบาททั้งครอบครวัวทั้งสามีภรรยาทั้งลูกหลานก็ดีหมดทุกคนบ้านนั่นจะเป็นบ้านสาแสนสุขและอยู่สงบสบายไม่มีเรื่องร้ายไม่มีเรื่องอะไรก็ใครแน่นอน เพื่อไม่เชื่อเลาวันนี้เราก็จะเดินตรงกลมเพิ่มขึ้นหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะเอาชั่วโมงครึ่งแล้วนั่งชั่วโมงครึ่งเอาเป็นสามชั่วโมงในงวันนี้แล้วก็ทานน้าปานะแล้วมาก็เพิ่มอีกนิดหน่อยถึงจะพักตอนเย็นพอนไหนๆมาแล้วอย่าให้เวลาหมดไปเปล่าเราจะจัประโยชน์เลย เพาเวลาเนี่ยมีประโยชน์ในชีวิตในีวยคประจําวันของเรามากอย่าให้เวลาหมดไปชีวิตกันมีค่าเนี่ยโปรดอย่าใช้ค่าชีวิตให้มันตกต่ําขอฝากไว้ในวันนี้แล้วกะตั้งใจปฏิบัติพูดมากฟังมาก่อมันอาจจะเสียสมาธิเป็นไปได้เราจึงจะให้พูดน้อยนอ,นน,อยนน้อยกิมน้อยทําความเพียรให้มาก เจะได้ผลในส่วนตัวเองคนอื่นเขาไม่ได้กับเราเรา,เราทำเราก็ได้คนอื่นเขาไม่ทำเขาก็ไม่ได้เองขอให้เราอดทนต่อไปเราจึงได้แก้ไขปัญหาชีวิตต่ออายุปไปในตัวด้วยเป็นการต่อรูปต่อน้มต่อการห้าเป็นอารมณ์ก่อเราจะเพิ่มอุชชนให้กับจิตเราเองขอฝากไว้ตรงนี้ต่อตรงนี้ไปก็เริ่มนัง่งเริ่มเดินนะ เดน๋ยวจะรวมขโมงครึ่งตั้งไว้นั่งขโมงครึ่งวันนี้เอาสามขโมงติดต่อกันไปเลยทนได้ไหมทนได้ไหมอองไดไหไม่ได้ให้ลูกไปแล้วไม่ได้ตรงนี้เราจะไปเอาที่ไหนเนี่ย กลางคืนก็ไม่ได้นอนวายอย่ายยังไงไปสามตัวงมโบสถ์ฮได้ยินไหมเนะี่ยหรือไม่ยินไปช่วยแทศแทงหน่อยได้ไหมไม่ว่างอย่าให้ว่างเลยเอากับนายชีวิตไปนายซ้ำปรลยวยบเอาไปกินในภาคหน้าดีไหม เอาไปทาในภาคนาแล้วก็เอาขน,นสัมภาระใส่จิตเอาของดีใส่จิตใจแล้วห่อเหอนเดินนพาอากาศแวบเดียวถึงป่าหิมพานเดี๋ยวจะพาไปป่าหิมพานวันนี้ไปดูคันดุกหรือคันกด,ดีของพระเชนดอยแล้วจะไปดูเขาคันธรรมะเแล้วดูเขาเมืองกดเรี่ยวรถคดเที่ยวอาจจะทุโชคจงสามารถไปขอช้องกุมารได้ ลำบากถึงขนาดนี้ถึงจะพบสิ่งที่ดีพบสัจธรรมพบโมกขธรรมถ้าสบายสบายถานนลาดยางนี่ไม่พบของดีหรอกมันต้องเดินป่าเดินเหยียบน้าเหยียบฝากเลียงเขาวงกตมันเลี้ยวรถโคเชี่ยวเนี่ยโค้งงั้มนมงั้นไม่พบของดีดเนาะเดี๋ยวเดินเขาวงกตต่อไปกั่โมงครึ่งเอา เราต้องไม่มีการสวดมนต์ไหว้พระตอนเย็นเสียมันก็แค่เวลาเปลืองไปเอานีหละ